ก็ใน EP นี้เราจะมาใช้ความรู้ต่างๆที่เราใช้ตั้งแต่ EP แรกเนาะถึงจนตอนนี้ มาเรามาลองกันดีกว่า ก็แบบแรกผมจะ สร้างในตัวที่เป็น ของ while loop มาก่อน กันเนาะ แล้วก็สร้าง condition ว่าถ้ากดปุ่ม stop เนี่ยมันก็จะหยุดการทำงานแล้วกันในส่วนของ while ก็ต่อไปปุ๊บอย่างนี้แล้วกัน โอเค คราวนี้ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะสร้าง waveform ขึ้นมา ก็คือมีการแสดงผลเป็น waveform นั่นเอง คราวนี้ พอเราได้ waveform มาแล้ว เราต้องมี time delay ด้วย ก็คือ wait ซึ่งผมตั้งไว้อยู่ที่ 100 แล้วกัน คราวนี้เสร็จปุ๊บ ผมจะสุ่มข้อมูล เข้าไป เป็น waveform แล้วหลังจากนั้น เราก็ทำการ ลองรันดูแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับพอเรารันปุ๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับว่ากราฟก็เริ่มทำคราวนี้เราปรับ auto scale แกน x แกน y ด้วยเห็นไหมครับกราฟทำงานไปตลอดเพราะมันวนเป็น y ครับพอเรากดปุ่ม stop เท่านั้นมันก็จะหยุดทำงานทันที โอเคครับผมลอง เพิ่มในส่วนประกอบไปด้วย ผมว่าผมสุ่มข้อมูลไปด้วยอีกอันหนึ่ง เราใช้ที่เป็นตัว bundle ก็คือ ตัว bundle นั่นเองเข้าไป2ข้อมูล2ค่า ส่งค่า output ไปให้ waveform พอกดปุ๊บ เห็นไหมว่ามี2กราฟเลยครับ นั่นเอง คราวนี้เราสามารถ ปรับได้นะครับว่า จะได้ไหนที่เราแบบในตัวของที่แบบว่าข้อมูลเบื้องหลังข้อมูลอันเก่าที่เราอยากจะรู้ว่า ข้อมูลเนี้ย เราอยากได้ก็คือเราใช้ x scroll bar ตอนนี้ข้อมูลก็มันเป็น auto ใช่ไหมครับถ้าเราปรับแบบไม่ auto นั่นเองก็คือ ไม่ auto แกน x แล้ววันนี้ก็จะมีตัว scroll ให้เราเห็นนะครับคราวนี้มันสามารถเก็บข้อมูลอยู่ที่ได้ที่ตามสเปคของคอมนั่นเองครับก็คือ 1024 ค่า default หรือสเปคเครื่องที่สามารถเก็บข้อมูลได้นั่นเอง คราวนี้ เรามาลองในส่วนที่เป็น แบบอื่นบ้าง โอเคครับก็เราจะมาใช้วิธีแบบอื่นบ้างเราใช้ในตัวเครื่องมือที่ชื่อว่า build waveform นั่นเองนะครับก็ เราจะตัดตัวนี้ออกไป ข้อมูลหนึ่งนี้ก็ออกไปหมดเลยคราวนี้ ใน build form เนี่ยไอแบบสุ่มเนี่ยมันยังไม่เป็น build array ครับเขาต้องการแบบ build array นั่นเองก็ อย่างแรกเลือก t0 ก่อนแล้วก็เลือกเป็น dt คราวนี้ เราก็ทำการเลือก build array มาเลือกหนึ่งตัวเราจะ array แค่ตัวเดียวนะครับก็ array เสร็จปุ๊บไว้ที่แกน y เสร็จปุ๊บเนี่ย t0 เนี่ย เราสามารถเลือกได้จาก time Constant นะครับ ก็คือ ตัวที่เป็นตัว get time นั่นเอง คือตัวนี้ครับผม คราวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ที่ 0 ตัว dt ไม่จำเป็นต้องใส่ได้ครับ เพราะว่าเรากำหนดค่าเป็น 100 millisec อยู่แล้ว ก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่อะไรมากครับ ก็คราวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ส่งกราฟไปที่อันนี้ เรียบร้อย คราวนี้เสร็จปุ๊บหลังจากส่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการเช็คว่าเห็นไหมครับว่าถ้าข้อมูลไม่ครบ มันทำการรันไม่ได้ ซึ่งพอเราใส่ข้อมูลไม่ครบเนี่ยครับ ก็เลยทำให้ตัว dt ไม่มีเส้นอยู่ มันเลยทำให้การรันไม่ได้ เราก็ทำการปิดไปครับ เพราะมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ แล้วเราก็กดรันเห็นไหมครับว่า ข้อมูลก็ส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับ คราวนี้ เราลองใส่2 array บ้าง จะเป็นยังไงกันมาลองดูนะครับ ก็ถ้าใส่2 array เราก็ทำการเหมือนเดิม อันนี้ไปเข้ามาอีกตัวเนาะในการสุ่ม ใส่ array ไปอีกตัวหนึ่ง เราทำการกดรันเห็นไหมครับกราฟดูเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้ครับเป็นเชิงเก้าอี้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันเป็นการเลข้อมูลที่ผิดพลาดเอง คราวนี้ อ่ะลองบ้างลองเปลี่ยน เราใส่ตัว unbundle ไปหรือว่าเป็นตัว bundle นั่นเอง ใส่เข้าไป เราลองใส่ตัว bundle ไปนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ นั่นเอง แล้วเราเปลี่ยน ให้มัน array แค่ชุดเดียว แล้วใส่ตัวลูกเต๋าที่เป็นการ random เลขอยู่ที่2อัน ก็ <coughs> แล้วไปต่อที่ array หลังจากนั้นเอานี่ไปต่อที่ตัวของ แกน y ซึ่งมันไม่สามารถทำได้นะครับ นั่นเองก็อีกเครื่องมือที่ผมอยากแนะนำก็คือ อีกตัวนึงที่เรียกว่า เขาเรียกว่าตัวที่เป็น flat sequence นะครับ flat sequence เป็นรูปแบบแบบนี้ครับก็สมมติมี time constant เนี่ย มันอยู่ข้างในเนี้ย ซึ่งมันไม่สามารถต่อไปที่ไหนได้แล้วมันจะเป็นตัวช่วยให้เชื่อมเนี่ยระหว่างซึ่งกันและกันนะครับแล้วมันทำงานตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปส่วนต่อไปนั่นเองก็เป็นการต่อครับพอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะสร้าง flat sequence โดยการเพิ่มจากตรงที่ act frame จากนี้ได้ด้วยครับก็จะเป็นช่องบล็อกเครื่องขึ้นมาขึ้นสมมุติถ้าผมทำการรันปุ๊บ เห็นไหมครับ ว่ามันทำงาน ตลอดนั่นเอง เห็นไหมครับ แล้วก็ แต่ที่เราทำกราฟเมื่อกี้มาก็ ถ้าเราสามารถทำเป็น waveform ใช้ XSVI ใน loop ได้ไหมก็ทำได้ครับซึ่งกราฟมันจะเคลื่อนที่ตลอดเวลาแล้ว อ่ะเอา simulate เหมือนเดิมเป็นกราฟไซน์แล้วกัน คราวนี้เสร็จปุ๊บผมสร้างเป็น while loop ขึ้นมา แล้วก็สร้างปุ่ม ว่าถ้ากด stop มันจะหยุดเป็นเงื่อนไขนะ เรียบร้อย คราวนี้เสร็จแล้วปุ๊บผมก็สร้างตัวกราฟ waveform ขึ้นมา มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ เพิ่มค่าต่างๆเข้าไป นั่นเอง กดทำการกดรันเห็นไหมครับกราฟรันเร็วมาก เพราะผมไม่มี time delay นั่นเอง ถ้าเราใส่ time delay เข้าไป เราปรับ time delay เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการใช้งานทางอุตสาหกรรม เพราะงั้นเวลาใช้งานมันก็ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปใน time delay เห็นไหมครับ กราฟขยับช้าลง เรื่อยๆ เห็นไหมครับ ถ้าเราปรับให้มันไอ้นี่ขึ้น เหลือแค่500มันก็จะเร็วขึ้นครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราปรับความถี่ด้วย เป็น 50 เฮิรตซ์ กราฟก็จะถี่ขึ้นเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นหลักการการสอนใช้ LabVIEW ของผมในแต่ละ EP ก็เรื่องทั้งหมดก็ในส่วนของรวมใน EP นี้ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นการใช้ LabVIEW Basic เบื้องต้นครับ ก็ในการสอนต่างๆก็สามารถนำใช้ประโยชน์ต่างๆได้ในทางอุตสาหกรรม ถึงแม้เป็นการ basic ส่วนใหญ่ก็ต้องเริ่มจากพื้นฐานก่อน เพราะงั้นผมขอจบการสอนใช้ LabVIEW ไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม ก็มาส่วนถึงจุดสุดท้ายกันนะครับเนี่ย วันนี้เราลองทำ quiz กันบ้างนะครับ ว่า quiz นี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็การที่ทำ quiz LabVIEW ก็ลำดับแรกเขาบอกว่าสร้างตัวเลขสุ่มค่าเพื่อทำการเก็บข้อมูล sample นะครับและแสดงผลลง Excel โดยต้องมีปุ่มบันทึกด้วย หลังจากนั้นทำที่แสดงผลแบบ real time ที่สุ่มค่าได้ด้วย เมื่อค่าสุ่มบวกกับ 2 แล้วเกินค่าคงที่ 2.5 ไฟให้ไฟติดนะครับผม ก็อันดับแรกเปิด LabVIEW เหมือนเดิม ชิวๆครับทำการสร้าง while loop มาก่อน สร้าง while loop เสร็จปุ๊บ คราวนี้ผมสร้างเขาเรียกว่า tab control นะครับ tab control เนี่ยก็คือมันสามารถเลือก select ได้หลายอย่างได้หลายค่านั่นเอง จะทำให้มันดูไม่รกนั่นเองครับ เลือก tab control มา คราวนี้ผมก็สร้างแท็บไว้สักแท็บอีกสักแท็บหนึ่งให้ดูมีความสวยงามนะครับ คราวนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็สร้าง case structure มาใช้ที่เราเคยบอกมันสามารถเลือกได้หลายเคสนะครับ พอเราเอา case structure ไปใส่ตรงเนี้ย เห็นไหมว่ามันมีเคสเพิ่มขึ้น ก็อย่าลืมบวกเข้าไปเพิ่มครับ มันจะได้เป็น2เคส3เคสนั่นเอง คราวนี้เสร็จปุ๊บเขาบอกให้สุ่มตัวเลข ผมก็จะเอาไปไว้ในส่วนที่เคส2แล้วกัน ผมก็สร้างที่เป็นตัว boolean ก่อนอันดับแรก ตัวที่มันแสดงผลมาใช่ไหมเอ๊ะอยากไม่รู้ว่าสุ่มเลขตอนแรกไปเท่าไหร่ อะไรยังไง โชว์ digital display ด้วยกัน คราวนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็ทำการสร้างตัวสุ่มมา boolean ที่เป็นตัว numeric สุ่มค่า สุ่มมาปุ๊บ เข้าตรงเลย แสดงค่ามา แล้วคราวนี้ ผมบอกว่าอยากได้บวกเลขกันนะ มีการบวกเลขด้วยเกิดขึ้น ส่งไปให้บวกกับค่าคงที่ก็คือ2นั่นเอง เกียรติค่าคงที่มาคือ2คราวนี้ถ้ามันมากกว่าเท่ากับ 2.5 อ่ะ create 2.5 เป็นเงื่อนไข เราจะให้เป็นติดเป็นไฟติดนั่นเอง LED ติดขยายใหญ่หน่อยแล้วกัน Boolean ติด ก็เอา boolean มาใส่ คราวนี้เสร็จปุ๊บ คราวนี้ถ้าเราจะสร้างข้อมูลให้เป็นเก็บข้อมูลได้เราต้องสร้าง build array มาก่อน build array ใส่ค่าเข้าไปจากค่าที่ส่ง เข้าไป build array element แรก คราวนี้เสร็จปุ๊บ การที่เราจะทำให้เป็น loop ได้เราต้องสร้าง active register ขึ้นมา เข้าตรงนี้จุดตรงนี้ปุ๊บ นี่ไปเข้าตรง build array ส่วนที่2เพื่อเป็น loop นั่นเอง เราจะ create structure แล้วใส่นี้นั่นเอง คราวนี้เราจะสร้างถ้าเราจะสร้างตัวบันทึกค่าเป็น Excel คลิกขวาไปก่อน พิมพ์ไปที่ว่า white delimited spreadsheet นั่นเองครับ ก็ใส่เข้าไป คราวนี้เสร็จปุ๊บ <coughs> มาได้ไปแล้ว สร้างตัวที่เป็นเก็บฐานไฟล์ก่อน ไปที่เพจ3ขึ้นมา คราวนี้ กดปุ๊บ กด indicator มา เปลี่ยนเป็น control เพราะเราจะต้องการที่จะควบคุมว่าให้เก็บไฟล์ที่ไหน แล้วเราก็ลากไฟล์เนี้ยมาตรงนี้ ก่อนที่จะมาแสดงค่าการเซฟก็กด browse ไปให้มันใหญ่ๆขึ้นมา <coughs> เสร็จปุ๊บ อยากให้มันเรียงเป็นแนวตั้ง ก็ต้อง create เป็นค่าที่ transpose ขึ้นมานั่นเอง โอเค เสร็จปุ๊บ หลังจากได้แล้ว เราก็เอาไฟล์ data เข้าใส่ตรงนี้หนึ่งอัน เสร็จปุ๊บเราก็ต้องลากเนี้ยที่เราลากเนี้ยไปใส่ตรงนี้ เพื่อให้มันย้อนกลับไป ให้กับอีกค่าหนึ่ง นั่นเอง ปึ๊บ ตรงนี้ไปใส่ตรงนี้ แล้วก็ลงมาที่จุดตรงนี้นั่นเอง เรียบร้อยนั่นเอง เรียบร้อย พอนี้เสร็จปุ๊บ เขาตั้งค่า condition ให้เป็น0ก่อน เพราะว่าเวลาเราเริ่มค่าเริ่มใหม่จะเริ่มไปที่ศูนย์ที่ศูนย์เวลาวัดใหม่ๆนั่นเอง ให้ค่ามันเป็นค่าคงที่ การกำหนดค่าคงที่เริ่มต้นนั่นเอง คราวนี้ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะสร้างตัวที่เป็น case structure มาอีกตัวหนึ่ง case structure มาอีกตัวหนึ่งเพื่อให้รู้ว่า ถ้าผมกด switch save มันก็จะเซฟค่าให้ โอ้ผิดปุ่มนะครับ นี่เอง เราก็ขยายใหญ่ปุ่มเลยนะ ไปตรงนี้ ตรงนี้ โอเค คราวนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็ อย่าลืมว่ามีปุ่ม stop ด้วยนะครับ คือเป็นการหยุดการทำงานโปรแกรมนะ เราก็เอามาด้วย stop เสร็จเรียบร้อย คราวนี้อย่าลืมนะครับว่าเราควรจะใส่ delay เข้าไปด้วย เพราะว่าจะให้โปรแกรมมันจะ run แบบบันทึกค่าต้องมีการ delay หน่อยจะได้มีค่าแบบ ให้มันดูคงตัวให้โปรแกรมมันจับตาทันนั่นเองสัก1วิแล้วกัน วันนี้ผมอยากให้มันแสดงผลจากที่ค่ามันมากกว่านี้จริงๆหรือเปล่า ก็เอาตัวมิเตอร์แบบ boolean อีกตัวหนึ่ง จาก numeric สักตัวนะ ก็เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ค่าที่ได้ตรงนี้ที่บวกกันเนี่ยไว้ตรงนี้ด้วย ก็ เรียบร้อยครับ การทำงานก็เสร็จเรียบสิ้นเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ เรากด run ปุ๊บอ่ะค่าขึ้นเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมถ้าเกินตามนี้ โชว์ digital display หน่อยนะ จะเป็นการพิสูจน์ว่ามันเกิน 2.5 จริงหรือเปล่า อ่ะถ้ามันเกิน 2.9 เป็น 2.9 มันก็ทำงี้ คราวนี้ถ้าเราอยากกด save ไปที่เพจ3สร้าง ค่านี้เอาผมอยาก save desktop แล้วกัน save ค่าเป็น test lab นะ .csv เพราะเราจะ save เป็น Excel ต้อง .csv นะครับ กดโอเคปุ๊บทำการ save ค่ากดโอเคปุ๊บ1ครั้ง save ไป2ครั้ง save ไป3ครั้ง save ไปนะครับ เรียบร้อย กด save ไปเรื่อยๆครับ สักพักหนึ่งปุ๊บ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 เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ stop ก่อนนะ เรียบร้อย คราวนี้ ค่าที่ได้ test lab อยู่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยพอเรากดปุ๊บเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีค่าที่เรา save ออกมาครับ ตามที่เป็น transpose ออกมา ถ้าเรากดเข้าไปจะ save ได้หลายค่าเอง ก็ ผมขอจบการทำงาน quiz เป็นเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นัดเป็นไงเข้าใจปะ โอเค
เดี๋ยวผมก็เข้าใจ LabVIEW ง่ายๆขึ้นนะครับผมก็ LabVIEW จริงๆแล้วไม่ยากใช่ไหมเลยใช่ไหมเพื่อนๆจริงๆ
ใช่ใช่
LabVIEW แล้วเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะใช้งานใช้กันทางการอุตสาหกรรมนะครับทางอุตสาหกรรมเนี่ยค่อนข้างจะใช้ LabVIEW ค่อนข้างเยอะ ซึ่ง LabVIEW เนี่ยที่เราได้ใช้กันมาคือการพลอตกราฟการพลอตข้อมูลส่วนใหญ่เขาจะเอาพวกนี้มาทำระบบของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เข้ามาในระบบ system ของทางอุตสาหกรรม ซึ่งระบบพวกนี้ จะใช้กันเยอะมาก เป็นการจัดวางระเบียบของข้อมูล Data Flow ต่างๆ แล้วก็ใช้พวก Array ต่างๆ หรือว่าการใช้ของพวกที่เป็นระบบการวัดต่างๆนะครับ ซึ่งใน LabVIEw เนี่ยสามารถทำกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายนอกได้ สามารถมาต่อวงจรภายนอกทำสัญญาณมาประมวลผลได้ และสัญญาณในการ ในระบบของคอมพิวเตอร์ได้ประมวลผลได้นะครับ ก็ซึ่งเป็นผลดีสำหรับการใช้คอมพิวเตอร์ในสมัยนี้มากครับผม ก็ดังนั้นผมขอจบการนำเสนอที่ LabVIEW เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ